วันนี้มีอะไรมาเล่าไปเผาเพื่อน
เดี๋ยว น้องบอล
ไปเผา
มีเรื่องผีเรื่องอื่นจะเล่าอีกไหมครับคุณบอล ใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้ไง
ให้ ผมเป็นน้องครับ <chuckles>
แล้วเคยคิดไหมครับว่าเวลาเราเจอผีหลอกเนี่ย
เป็นพี่น้องกันทุกคนเลย
เคยคิดไหมไอ้ผีเอ้ยโอ้โหแกมึงมาทำให้กูกลัวขวัญผวาสุดขีดน้องจอมเคยคิดไหม
มึงมาหลอกผิดคนแล้ว ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ บอกผีมึงมาหลอกผิดคน
มีนะ
แล้วเคยคิดไหมแบบเคยอาฆาตผีไหมนี่ถ้ากูหลอกมึงได้บ้างนะมึง <laughs> เคยไหม
มีครับมี
เออ มันในความกลัวมันจะมีอารมณ์นี้แทรกขึ้นมาบ้างแหละจริงไหมทุกคนนะผมว่าทุกคนนะ เออ
คือผมอะไปเล่าใน The Ghost
ครับ
ก็หลายเรื่องแล้วก็จะมีแบบ
เฮ้ย
ประมาณว่า
โหเรา
หลอกกูเหรออะไรประมาณเนี้ยอำเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวอย่าให้กูหลุดไปได้นะเดี๋ยวเจอแน่อะไรประมาณเนี้ยจะสาปแช่งไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อื
โอ้เดี๋ยวจะติดตามเดี๋ยวจะไปดูเล่าเด็กโกสด้วยเหรอเนี่ยอยู่เด็กโกสทุกวันเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่กับพี่โชคนี่แหละ2-3
ม
วันเนี่ย
เชิญคุณสมชาติครับขึ้นเล่าในรายการ The Ghost ครับผม
<laughs>
ตอนนี้
โชคพูดอะไรให้เกียรติท่านสจหน่อยท่านมาจากสภาครับ
โอ้โหครับโอ้โหขออภัยครับผมขออภัยครับผม
เฮ้ยสจรอแป๊บนึงเพราะว่าพี่ฟังสจมาเยอะแล้วขอฟังสมชาติมั่งขอฟังสมชาติมั่ง
แห่งรัฐ
สจเนี่ยย่อมาจากอะไรรู้ไหม สมาชิกสภาจู้จี้จุกจิก
<laughs>
วันนั้นน้องจอมแจม
เดี๋ยว
ย่อมาจากสบายนี่พี่โชคสจย่อมาจากว่าสบายจ้วย
ฮะ จริง
สจสจ ตั้งไปเผาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเป็นไงมั่งเพื่อนบอกว่าร้อนหรือเย็นเพื่อนร้อนหรือเย็นไปเผาเพื่อนมา
ผมเพิ่งกลับมากันครับ
แล้วไปเผามาเมื่อวานไม่ใช่เหรอพี่โชคเมื่อวานเนอะเห็นบอกไปเผามาเมื่อวานเนอะ
อืม
7อ่ะ17อ่ะ 17อ่ะ
ก็เมื่อวานสจเล่าอ่ะ ผมก็พยายามตั้งใจฟังแต่ผมก็จำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผมนั่งหลับในนะครับผม
นี่ครับอะไรนะ โสเภณีครับ
อ่ะใคร
ไม่
จะเล่าเรื่องอะไรใครจะคุยอะไร
ถามว่า พี่จอมจะถามว่าไปเผาเพื่อนแล้วอ่ะมีเหตุการณ์อะไร ปกติหรือว่ามีอะไรมาเล่าไหม วันที่ไปเผาเพื่อนมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันสองวันเนี่ย
อ๋อ อืมมีอยู่ครับมีอยู่
อ่าเล่าเลยเล่าเลยมีเปล่า
สวัสดีคุณป้าดาวสวัสดี140กับ user นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับช่องเล่าเรื่องผีนะครับผมใครมีเรื่องผีอยากเล่าไม่ต้องเขินอาย
ตอน
มาเล่าเป็นวิทยาทานให้ผีได้บุญคุณได้บุญและผมผู้จัดและคนดูได้บุญไปด้วยกันนะครับผม
ก็
ก่อนอื่นก็
ถ้าหาเรื่องเล่าไม่ได้ก็หาเรื่องเล่าไม่ได้ก็แต่งขึ้นมาก็ได้
หา อ๋อไม่เอาครับรายการนี้เอาเรื่องจริงครับผม อยากจะไปฟังแล้วไอ้คนเมื่อกี้มันไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่นะผมอยากจะให้รางวัลมันนะครับผม
มาไม่ก็มีใครแต่งนะมีเรื่องจริงหมดที่เจอกันมาหมดจริงๆอ่ะถ้ามาตรงมาแต่งมาเราอย่าเพิ่งแต่งเดี๋ยวก่อนเพราะพี่โชคเขาไม่มีขันหมากอะไรขนาดนั้น
ตอน ไอ ตอนวันเผา
ผมรอให้พ่อแม่เขายกให้ฟรีครับผม
ผมได้
<laughs> แถมทรัพย์สมบัติมรดกของที่ดินที่นาเงินทองของมีค่าทั้งหลายทั้งปวงผมยึดหมด
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าใครไม่มีเรื่องผีก็แต่งเรื่องผีหมายถึงว่างานคนที่เคยไปงานแต่งของเรื่องพวกวิญญาณพวกงานแต่งอะครับผม
อ๋อ เขาหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
อ๋อคนละเรื่องครับผมหมายถึงเรื่องงานแต่งอะครับงานแต่ง
เอาเป็นว่าไม่ต้องทะเลาะขัดแย้งกันถ้าเกิดไม่มีอะไรจะแต่งก็ไปแต่งกับผีครับ เลือกเอานะครับคุณสมชาติชอบผีอะไรก็เลือกได้เลยนะครับมีผีหลายประเภทครับผม
เออมี อีกเรื่องหนึ่งครับพี่โชคมีอีกเรื่องหนึ่งผมลืมเล่าไป
ครับครับเชิญครับเดี๋ยวสจปั้นรอแป๊บนึงนะครับเชิญครับคุณพล
ไอ้ทนฟังหน่อยครับผมขับรถอาจจะเสียง
ครับตอนนี้คุณสมชาติกำลังเอาสำลีมาอุดหูครับผม
คือ แถวสุพรรณนี่แหละครับ
อ๋อไม่เขาบอกว่าไม่ต้องอุดแล้วสำลีเขาขี้หูตันพอดีครับ
คนในห้องมีปัญหาอะไรก็ร้องเรียนท่านสจได้นะครับผม
ไม่อยากเหงาหรืออะไรเนี่ย
อ่ะตั้งใจฟังเลยตั้งใจฟังเชิญครับ
คือ วัดแถวสุพรรณนี่แหละครับผมกับแฟน
ครับ
ไปจะไป ลงลายมือให้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ออกจากห้องนอนห้องประมาณตี 5ไปถึงวัดประมาณ8
ครับ
โมง
ครับผม
โอ้คนวัดนี้คนไปเยอะครับวัดเนี่ย
ครับ
คนไปแบบร่วม500กว่าคนน่ะวันนั้นอ่ะไปวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์พอดี
ใช่ วัดสามชุกไหมครับ ผมก็พูดมั่ว
ไม่ใช่ครับวัดที่เขียน ลายมือ
อ๋อเขียนลายมือ
พระอาจารย์แกจะ เขียนลายมือเศรษฐีครับ
มัน
วาดยัน
จะ
อ๋อ
ใส่ลายมือเศรษฐีอ่ะ
มีวัดดังๆเกี่ยวกับเปรตวัดไผ่ลงวัวส่วนของคุณสมชาตินี่ไปสร้างจะวัดสร้างวัดแข่งเป็นวัดไผ่ลงควายใช่ไหมครับ อ่ะต่อต่อ อ่ะเล่าเลยครับไม่ต้องบอกจะ
ผมก็
ไม่ต้องบอกวัดก็ได้
ผมก็
เขาจะเกิดพี่ก็ให้เขาเกิดหน่อยดิ
อืมอืมอืม
ผมก็ไป นั่นแหละแล้ววันนั้นคนมันเยอะมาก ก็รอ ได้คิวที่ เกือบ200อะครับวันนั้นอะคิวที่200อะ
ครับ
แต่พระอาจารย์แกก็จะลงทีละคนน่ะเขียนยันไปทีละคนทีละคน ถึงเวลาฉันข้าวแกก็ไปฉันข้าวก็ออกมา ผมไปตั้งแต่ตี 5ไปถึงนั่น8 โมงเช้าแล้วมั้ง
ครับผม
ผมรอจน6 โมงเย็นจนผมหงุดหงิดแล้วอะ
อืม
จะชวนแฟนกลับแล้ว
คนเยอะมากไหมครับ
แฟนก็บอกว่า
คนเยอะมากไหม
เยอะเยอะครับวัดนี้ดังครับ
อืม
ไอผมก็รอจนหงุดหงิดอะจนบอก กลับเถอะชวนแฟนแฟนก็บอกว่าโอ้มันได้มาแล้วก็รอไปอีกหน่อย
ครับ
รอเจิมลายรอเจิมลายมือครับ ก็รอรอจนประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆคนไอ้พวกที่มาที่ว่ารอไม่ได้เขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะ
อืม
เริ่มทยอยกลับกัน
อืม
เลยคนก็เริ่มน้อยลงน้อยลงทีนี้ พระวันนั้นพระอาจารย์แกก็บอกว่า ถ้าใครรอถ้าใครไม่รอก็กลับก่อนได้เลยเพราะคิวยาว
ครับ ครับผม
ก็คนก็เริ่มทยอยกลับกันทีนี้มันก็เริ่มน้อยคนน้อยลงน้อยลงประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนี่แหละ
ครับ
ผมกับแฟนก็เลยอ่ะไหนๆก็ได้มาแล้วเสียเที่ยวก็เลยรอ
อืม
พอระหว่างที่นั่งรอนะรอเข้าคิวเนี่ย ผมกับแฟนเนี่ยจะไปนั่งอยู่ ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนใน เมนเผาครับเมนเผาผี
อืม
แล้วมันจะเป็นศาลาเป็นศาลากว้างเลยนะเป็นศาลากว้างแบบ
ครับ ครับ
ผมก็เอาโต๊ะ มานั่งกับแฟนสองคนแล้วก็จะมี คู่ผัวเมียนั่งอยู่อีก ข้างๆกันอีกสองคน
อืม
แล้ว เขาก็จะมีหนังมาฉายด้วยนะหนังกำลังฉายพอดีฉายเรื่ององค์บากตอนนั้น
ครับ
ผมนั่งกับแฟนไป สักพักหนึ่ง เสียงผู้หญิงโอ้พูดมาแล้วขนลุกเลยเนี่ย เสียงผู้หญิง น่าจะ แก่มากแล้วดูท่า แกจะหัว เราะแบบเนี้ย
อืมเอาขอเอฟเฟกต์ครับน้องน้องจอมแจมขอเอฟเฟกต์ครับหัวเราะแบบยังไงครับ
ผมกับแฟนก็
เสียงผู้หญิง น้องจอมแจมได้ฟังเปล่า อ้าวไม่เงียบอ่ะเล่าต่อเลยคุณพล
แกก็หัวเราะ เหมือนแกมาหยอกอ่ะ
อืม
ผมกับแฟนก็มองหน้ากัน ทีแรกผมนึกว่าเสียงหนัง
ครับ อืม
ไอ้หนังจอผมก็หันไปดูหนัง หันไปดูหนังกับแฟนอ่ะว่ามันไม่ใช่มันไม่มีผู้หญิงตอนนั้นมันกำลังต่อสู้กันอยู่ เออ หนังเรื่ององค์บากจำได้เลยนะ
ครับ
ผมกับแฟนก็เลยเอามองไปทางนี้ มองไปข้างหลังก็ไม่มีใคร เพราะผมจะนั่งอยู่สอง ผมกับแฟนคู่หนึ่งแล้วก็มีผัวเมียอีกคู่หนึ่งนั่งอยู่ข้างกันนะ
อืม
ผมก็เลยหันไปข้างหลังก็ไม่มีใคร
ครับ
ก็เลย ถามแฟนว่าได้ยินไหม แฟนผมว่าได้ยิน
อืม
เออ ทีนี้ผมก็เลย เดินไปถามสองผัวเมียนั้น พี่เมื่อกี้พี่ได้หัวเราะไหม
อืม
เขาบอกไม่ได้หัวเราะ เขาเล่นโทรศัพท์อยู่
ครับ
ก็เลยถามเขาว่า ได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงหัวเราะไหม ก็ไม่ได้ยิน
อืมฮึ
เอ้า ทีนี้ ผมกับแฟนก็ ขนลุกเลย
ครับ
ทั้งคู่เลยคราวนี้ก็เลยว่าไปเราไปนั่งตรงที่พระอาจารย์เขากำลังเจิมมือไปต่อคิวดีกว่า ก็เลยพากันเดินเข้าไปนู่นเลย
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้แต่ผมกับแฟนนี่ได้ยินพร้อมกันเลยนะ
อื
แต่ไม่ใช่เสียงหนังแน่เพราะหนังกำลังต่อสู้กันทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นเสียงหนังไง
ม อืม
แต่หนัง มันกำลังต่อสู้กันอยู่นะ
ครับ ก็เดาว่า
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
คงจะเป็นเสียงผีของป้ายายแก่ๆแถวนั้นนะครับผม
แต่ตรงนั้นมันจะ น่า เพราะตรงนั้นเป็นเมนเผาศพอะครับตรงนั้น
อืม ครับ
แต่เขาจะทำเป็นศาลากว้างเลยนะให้คนไปนั่งรอนั่งอะไร นั่นแหละ
ครับผม โอเคขอบคุณคุณพลมากเลยครับที่ขึ้นมาเล่านะครับผม137
ก็ ประมาณนี้ครับ
ยูทมีบุญอะไรผมในนามผู้จัดช่องเล่าเรื่องผีก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญทุกกุศล ที่พวกเรา เคยทำมาดีแล้ว ในอดีตชาติในปัจจุบันชาติและที่จะทำต่อๆไปในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้าตลอดไปด้วยนะครับสาธุ อ่ะเดี๋ยว สอ